แล้วก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักจากทางบ้านอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะวันนี้พี่ตึงกลับมากันอีกแล้วกับเกม Wild Bandito นะ โอ้โหช่วงนี้คนเป็นอะไรไม่รู้ขอมารัวๆนะ Wild Bandito จัดให้พี่ตึงจัดให้นะ ยังไง ยังไง อือหืออือหือ Wild Bandito ก็บอกเลยว่าเล่นยากนิดนึงนะคนดูนะถ้าจะแตกนี่คือ ดวงล้วนๆนะครับผมไม่มีส่งไม่มีสูตรอะไรทั้งนั้นตายตัวเกมนี้ ยังไงเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย ทำไมมันไหลรัวๆอย่างนั้นล่ะฮะ ตืดตืดตืด เปิดโบอย่างเนี้ยทำไมมันช้าเหลือเกินนะคุณดูตอนนี้โอ้โห900ไหลออกไปรัวๆนะ เฮ้ยสวยสวยครับผม นี่ไงนี่ไงมาละมาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมดู เอาเรื่องบลา เรื่องบลาเริ่มละเริ่มละ เมกะเริ่มมาแล้วนิดๆหน่อยๆก็เอานะแล้วก็หมุนฟรีต่อเนื่องไป หุยพี่ตึงก็ตึงเกินต้านจริงๆนะท่านผู้ชมนะ แต่จะแตกเยอะแตกน้อยก็มาดูหน่อย มันนับรวมกันใช่ไหมเนี่ยอ๋อที่แตกนอกเมื่อกี้ เพิ่งสังเกตนะ เกมนี้รู้สึกว่า scatter แค่3ตัวหรือใช่ไหมเมื่อกี้3ตัวใช่ไหมเข้าจำไม่ผิดนะ ก็จำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นูนด้วยนะครับพอดีไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะ ก็เป็นเกมเกมหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกจริตกับพี่ตึงสักเท่าไหร่นะบอกเลยว่ามันตึงเกิน ไม่ใช่ผมตึงเกมมันตึงเกินเล่นอะไรก็แบบนะ ไม่ค่อยแตกนะ สวยงามไวมาสวยงามได้อยู่สวยงามได้อยู่สวยงามได้อยู่ คือเป็นไงละ363มาตอนนี้อีก2หมุน ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่คนดู มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ยังไง ยังไงและโอ้โห170 บาทนะครับท่านผู้ชมนะ ไปครับยาวๆกันไปครับยาวๆกันไปยาวๆกันไป ยาวๆกันไปครับผม กับเป็ด5 บาทได้เงินประมาณอีก 1,200 นะ วันนี้เติมมา 1,000 ก็หวังว่าจะได้กำไรบ้างวันนี้ไม่เติมรับโปรนะวันนี้เงินทุนเงินนทุยเงินเน้นๆนะครับ1,000เงินเน้นๆนะไม่มีโปรโมชั่นอะไรเลยวันนี้ ถามว่าทำไมไม่เติมรับโปรนะ Wild Bandito ที่ผมบอกไว้เลยนะคุณดูอย่าหาเติมรับโปรนะมันยาก มันต้องทำ turn เยอะ อย่าหาทำอย่าหาทำ เนี่ยสู้เรามาเล่นแบบไม่เติมโปรดีกว่านะไหลโอกาสไหลยาวได้เยอะกว่านะ ตอนนี้ก็ไหลยาวจริงแต่เป็นไหลออกไม่ใช่ไหลเข้าดีกันดูนะ โอ้โห 1,200 เมื่อกี้เหลือมา 1,000 แล้ว ผมขออนุญาต เพิ่ม bet หน่อยแล้วกันสวย หรือไม่เพิ่มดี เพิ่มหน่อยแล้วกันเป็น bet 10แล้วกันนะ80หมุนไปคนดู ไปสวยงามผมสำหรับพวกท่านที่สงสัยนะว่าทำไมเล่นแล้วแตกเยอะจังเลยนะทำไมไม่ลงแต่คลิปที่แตกผมถามกลับคำเดียวถ้าผมลงคลิปไม่แตกท่านจะดูกันไหมล่ะ นะคลิปที่มันไม่แตกมันก็มีหลายคลิปจริงๆผมก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นนะก็คือบางคลิปมันก็ได้บางคลิปมันก็เสียไงแต่คลิปไหนที่เสียเราก็ไม่เอาลงไงลงแต่คลิปที่มันแตกนะเอามาอวดนะครับแต่ความจริงก็คือยาจบเหมือนเดิมนะเพราะว่าเล่นได้เท่าไหร่นะบอกเลยว่าเสียเยอะกว่าเดิมอีก ฉะนั้นอย่าหาทำตามนะผมดูเป็นวิทยาทานเพื่อความสนุกสนานก็เพียงพอแล้วนะผู้ชมนะ วันนี้พี่ตึงก็แบบ หลังแอนนะหลังแอนแล้วเนี่ยเริ่มหลังแอนแล้วเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยอุ้ย ปวดไปทั้งหัวใจทำไมยังทน80หมุนจะได้อะไรไหมเนี่ย80หมุนจะได้อะไรไหมเนี่ย scatter ตัวที่หนึ่ง ก็ตัวที่หนึ่ง โอ้โห ไปครับผมตอนนี้เฮ้ยสวยงาม scatter ครบ3เรียบร้อยนะฮะครบ3เรียบร้อยนะลุ้นแค่ว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นั่นแหละครับ เป็นไงนะฮะเข้า free bet 10นะดูนะ บอกเลยว่าดวงมันมาแน่นอนอยู่แล้วนะวันนี้เป็นไงขี้โม้ไงขี้โม้ไง จะเข้าไม่เข้าไม่รู้ขี้โม้ไว้ก่อนเอา5เท่าสวยงาม6เท่าสวยงาม7เท่าต่อเนื่องไปสวยงามต่อเนื่องไป8เท่า9เท่ายัง เฮ้ยได้อยู่นะ ได้อยู่นะ 55.5 นะ หัวเราะรัวๆเลย ยังไงเนี่ย 55.5 หรือกี่วายมาสวยงามครับผม ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะคนดูนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ยังไง วายมาอย่างนั้นแจ่มแมว แจ่มแมว เอาเรื่องอยู่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ยังไง ยังไง สวยงามมากนี่ไงล่อมาเป็นพันล่อมาจะ 2,000 แล้วเป็นไงล่ะฮะบอกแล้วว่าตึงเกินต้านโอ้โหกำไรมันบานกำไรฉ่ำๆนะคุณดูนะตรงนี้ มาว่าวายแบดิโต้วายแบดิโต้วายแบดิโต้ จริงๆ Wild Bandito เนี่ยมันก็แบบออกเสียงยากนะ Wild Bandito นะ บางคนก็แบบ เล่นเกมกะโหลกหน่อยอะไรอย่างงี้คือกะโหลกไม่ได้มีอันเดียวว่าละพี่ชาย กะโหลกมีหลายอันอยู่นะ ผมว่าเพิ่มหน่อยแล้วกัน เอ้ยเอ้ยเนี่ยเห็นพอเรากดหยุดเนี่ยมันชอบแตกดีว่ะดู พูดไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก ดีขี้โม้ขี้โม้ชิบหายเลย ยังไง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 ครับยังไงครับผมตอนนี้ bet 30ของผม bet 30ของผม ก็ผมมั่นใจว่า หมุนไป80หมุนมันต้องมีสักดอกที่กำไรบ้างแหละ ไม่มีใครมันจะเสียไปทั้ง80หมุนหรอกนะ ยังไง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 ครับผมโอ้โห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  เดี๋ยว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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มใจเย็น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  ไอ้หนุ่มใจเย็น ไอ้หนุ่มใจเย็นมันจะไม่แตกเลยเหรอจะไม่แตกเลยจริงเหรอ โอ้โหชิบหายแล้ว ไป80หมุนต่อเนื่องไปผมมันต้องแตกบ้างอะไรมันจะไม่แตกรวยอย่างนั้นมันไม่ใช่เรื่องนะ โอ้ยเฮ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 ้ยถามจริงเถอะว่าถามจริงเถอะว่า อู้หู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 คนดูชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง มา <coughs> เกือบเจ๊งเอ้ยสวย900 พันเฮ้ยมาว่ะ comeback ว่ะ comeback ว่ะคนดู comeback is real นะฮะ comeback is real นะฮะ 3,200โอ้โหใจจะวายนะเมื่อกี้ คุณเห็นไหมโอ้โหเมื่อกี้ไหลออกรัวๆบอกเลยว่าไหลออกรัวๆโอ้โหไม่มาสักแอะเลยเฮ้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 ยเกิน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 ไปเกินไปแล้วเกินไปแล้ว Wild Bandito เกินไปแล้วเอาเหลืองเอาเหลืองครับผมคนดู ได้อยู่นะ ได้อยู่นะคนดู ยังไง 5,000 ตอนนี้ 5,000 แล้วนะคนดูนะ 5,000 ก็ต้อง bet 50ป่ะวะ 5,000สวยงามไหลต่อไป โอ้90 5,000 ก็ต้อง bet 50ไม่เอา เรามันใจใหญ่อยู่แล้ว bet 100ไปเลยละกันคุณดูนะ bet 100ไปเลยละกันคุณดูนะ เป็นไงตึงบ้าล่ะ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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห คือมึงหายไปทีละพันแต่มึงแตกทีละ200เนี่ยถามจริงตัวไอ้หนุ่ม ผมว่ามันต้องอู้เกิน เกินเกินเกิน เกินเกินไปเอาดี20ครั้งเมื่อกี้เจ๊งก็เป็นไปไม่ได้นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็มาดิก็มาดิมึงก็มาดิ โอ้โห โอ้โห เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง มา come on come on baby come on baby ให้คุกกี้ทำนายการ20,000สวยงามสวยงามที่สุดสวยงามที่สุดครับผมสวยงามที่สุดครับผม 24,000 เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยเปิดไมค์ปะเนี่ยสุบอ่ะตั้งนานไม่ได้เปิดไมค์นี่ฮาเลยนะ หือ มาหน่อยมาหน่อยไอ้หนุ่มโอ้โหทำไมออกรัวๆอย่างนั้นล่ะ โอ้โหมาดวงผมน่าจะไปสุดแค่นี้แหละ เดี๋ยว ไหนๆลองดูอีกสินิดดิ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นี่คนดู ไงเอาไง อ่ะผมจะลองอีก50หมุนเบ็ด10ก่อนนะลองแบบลองเชิงมันก่อนนะถ้ามันให้เสียก็จะหยุดเล่น แต่ถ้ามันได้ก็จะเล่นต่อนะ อือหืออือหือ เฮ้ยเอาดีเอาดีเอาดี อูดวงก็เหี้ยเกิน โอ้ลูกพี่ดวงก็เหี้ยเกิน ดวงของพี่ก็แย่เกินแตกมาอีก03มา ไม่น่าใช่ว่าดวงเราไม่น่าได้โอเคพอมันจะเสียมากกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้กัน10นาทีโอเค10นาทีพอดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมอยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ไปใต้คอมเมนต์นี่ส่งท้ายไป157 บาทเซลครับเซลเจอกันใหม่คลิปหน้าบายมั่ว